สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ โอ้ย แม่แม่ดู ลูกชาย เอามันแก้ว เอาถุงไปวางเทมันแก้วให้แม่กิน แต่ลูกชายดูแม่แม่ดูลูกชาย เอาถุงไปแล้วนะเอาถุงไปแล้วนะ คาบเล่นแล้วนั่น ถุงปุ๋ย ถุงกระสอบ <laughs> ใส่ วางมันเจียวให้แม่กินลูกชายเอามาเทออกทิ้งลูกแม่ก็ต้อง เก็บกินอยู่กับดินอีกแล้วแม่น้อยหนาเอ้ย เอามาพี่เร็ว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 มานี่เอามานี่เอามานี่ จ้า มานี่เร็ว เอามาให้แม่เร็ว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 มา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 เอาถุงมาเอาถุงมา ถุงมาเร็ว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  เอาถุงมา โมเมนต์ของดินแล้วล่ะบักหล่ะโมเมนต์ของดินเอามาให้แม่เอามาให้แม่เร็วเร็วเร็วเอามาให้แม่หน่อยเร็ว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  เป็นอะไร กล้องงึบงับงึบงับ เอาถุงมาให้แม่เร็วเมืองมันเจียวแม่สะเต็มดินหมดเลย มาเอาถุงมาเอาถุงมา ถุงมาก่อนถุงมาก่อนว้ายเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ แม่บอกเอาถุงปุ๋ยมาให้เอามาให้นั่นไปขาบมันเจียวอีกแล้ว เอาเลย กินได้บ่ เออ กินได้ไหมครับ จะกินได้ไหมครับ ตัวแสบ ตัวแสบ วันไหนแม่น้อยหนาไม่ได้กินอร่อยสักวันเลย ต้องกินคุกน้ำตาลทุกวันเลย แม่น้อยหนากินมันแก้วคุกน้ำตาลทุกวันเลยใช่ไหมแม่น้อยหนา กินไปเถอะ ลูกชายทำอะไรก็กินไปเถอะเพื่อลูก เพื่อลูกเนาะแม่น้อยหนาเนาะ ขอให้มีน้ำนมเยอะๆเพื่อลูกชาย ลูกชายจะทำยังไงก็ไม่ไม่ว่า ลูกชายตัวแสบมาออกมามาออกมาเลย ออกมา ออกมาเลย ไหน ออกตรงไหนได้ออกมา มาออกมา มาเลยมาเลยออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ ออกได้มาเลยครับ มาเลย ตรงไหนมันออกได้ออกมาเลย มาเลย ไหนที่นอน ฮะ ที่นอนแม่หน่อยเย็บให้แล้วเมื่อวานซักให้แล้วก็เย็บให้ด้วย เอาไปซักแล้วก็เอามาเย็บ ดู วันนี้ ก็ลือทำงานแต่เช้าเลย กลางวันแดดร้อนจัดกลัวจะเป็นลม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องทำแต่เช้า
บ่แล้วครับตรงนี้เช้าครับ
กลางวันแดดร้อน แดดร้อนมากกลางวัน วันนี้ต้องทำแต่เช้า
ยังเว้นแดดฮ้อนครับเว้ย
แดดจนจะเป็นโรคเครียด หงุดหงิด อากาศร้อนแล้วมันหงุดหงิด
ครับถูกต้องแล้ว
ต้องทำแต่เช้ามันจึงไม่ร้อน ว่าบ่ฮ้อนก็ฮ้อนคือเก่า อากาศฮ้อนแต่เช้าอบอ้าว
เออสิมาซอยสิสิมาซอยสิสิมาซอย
มาเลยมาช่วยพ่อทำงานเร็ว
มาเร็วมาซอยแล้ว
เอา ไปออกไปช่วยพ่อทำงานไป ช่วยพ่อลือทำงานเร็ว พ่อเดี๋ยวผมมาช่วยพ่อแต่ผมออกมาไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมมาช่วยพ่อครับ มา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  ไหนออกตรงไหนได้ไปไปเลย ไปช่วยพ่อทำงานเลยไปไป พ่อลือเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
มาเลย
เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
มาเลย
ผมออกไม่ได้ พ่อลือลองปล่อยผมมึงว่าผมสิมาซอยเห็นบ่ ถ้าพ่อลือปล่อยผมผมออกมาช่วยเลย ผมจะช่วยผสมปูนเลยใช่ไหม เข้าไปในกระมังผสมปูน จะไปย่ำปูนให้เลย มา มาเลย มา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  ใส่มาซอยพ่อลือเฮ็ดงานเร็ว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  พ่อลือเฮ็ดงานเลยพ่อลือพ่อลือพ่อลือเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยผมออกไม่ได้ผมหามุมออกไม่ได้ครับ ผมหามุมออกไม่ได้เลยครับจะออกตรงไหนครับ พ่อลือลองเปิดให้ผมออกดูสิ ผมจะไปช่วยพ่อผสมปูนเลย บอกพ่อลือ เดี๋ยว พ่อลือปล่อยผมดูสิผมจะออกไปช่วยบอก บอกพ่อเลย พ่อลือลองปล่อยผมดูสิผมจะออกไปช่วย ไม่ต้องผสมยากเลยใช่ไหม สวัสดีครับแม่แม่ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมรายงานตัวเลยครับสวัสดีครับก่อนเสียงดังๆ ไปเห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นพ่อลือทำอะไรไปช่วยพ่อทำงานดิ ช่วยพ่อทำงานดิ ไปเลยฝุ่นพอลืออื่นเนี่ยพอลือเอื่นออกไปเฮ็ดงานเร็วเร็วเร็ว ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย มา ไหนออกตรงไหนได้ออกตรงไหนได้ไหนตรงไหนออกได้ ไหนตรงไหนออกได้ ไหนไหนตรงไหนมันออกได้ ตรงนี้บ่ ตรงนี้ใช่ไหม เปิดให้ผมหน่อยสิผมจะออก บอกพ่อ ตรงไหนออกได้ครับ เอาอ้อยไปให้แม่เร็ว อ้อยไปให้ โอ้จะออกตรงนี้ มาเลย ออกมาเลยตรงไหนมันออกได้ออกมาเลยไหน ไหน อืมเออเออเออ ไปแล้ว มาเด้อมาเด้อเด็กน้อยสิออกคอกมาเด้อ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  มาเร็ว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  เร็ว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  ไปออกไป ออกไปออกมา มาเออเออเออเขาใช้วิธีนี้แหละแม่แม่เห็นไหมเขาจะเอาคอถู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  ถูไม้ถูไปถูมาไม้มันก็เลื่อนเลื่อนไป เลื่อนไปมันก็ตก ก็มันก็ออกได้ เอาหาวิธีเลยทำยังไง ทำยังไง เอา ออกมา ออกมาช่วยพ่อทำงานเร็ว ออกไปช่วยพ่อทำงานเร็ว ออกมาเลยครับ มันออกได้ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหม ไหน ตูดทำไมมีแต่อึตูดเธอทำไมติดอึนี่ฮะ ฮะขี้ติดตูดนี่ ไปกินอึแม่เวลาเขาอึออกเหม็นขนาด เพราะว่าเขากินอึแม่เขา เวลาเขาจะ ถ่ายออกมาเหม็นมากเลย มันคันอะไร ฮะคันหยัง คันหยังครับ คันหยังครับ คันเหาบอกครับ คันเหาบอกครับ สวัสดีครับใครจะกินส้มครับ ใครจะกินส้มไหมครับ ใครจะกินส้มไหมครับ ผมหิวส้มไหมครับ เออ คันหยังคักเถอะ หือ คันอะไรครับ ไปออกไปช่วยพ่อทำงานเรื่อยๆๆพ่อลือเดี๋ยวผมช่วย พ่อลือเดี๋ยวผมช่วยครับ พ่อลือเดี๋ยวผมช่วยนะครับ เออออกไปเลย ออกไปหาพ่อนะพ่อทำอะไร พ่อลือทำอะไรเดี๋ยวผมออกมาช่วย ออกไม่ได้ว้ายออกไม่ได้ไปทางนู้น ทางนู้นมันออกได้ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย ไปเลย ไหนออกได้มองไหน ผมอยากช่วยครับ พ่อปล่อยผมสิครับพ่อ เดี๋ยวผมจะไปช่วย พ่อพ่อปล่อยผมเลยเดี๋ยวผมจะไปช่วยพ่อ ครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยพ่อครับ มาเลย จะออกทางนู้นทางนู้นมันออกได้ ทางนี้มันออกไม่ได้เหรอ ทางนี้มันออกมันได้ทางออกอยู่ทางนู้น จะไปออกทางนู้น อากาศร้อนจริงๆแม่แม่เอ้ยร้อนแต่หัวแต่เช้าเลย พอลือก็พอลือก็เท เสาได้ สามต้นแล้ว เทได้สามต้นแล้ว เห็นไหม กินอึแม่เนี่ยอึติดตูด มานี่ สวัสดีครับแม่แม่ก่อน เร็วๆ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้า น้อยหนาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้า น้อยหนา จ้า ก่อนเร็ว จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ